ในชีวิตจริงเนี่ยเวลายางแตกอ่ะคงไม่มีใครมานั่งยองๆทำหรอกพี่ว่าร้อยทั้งร้อยนั่งนั่งอย่างนี้หมด
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวขายยังไงพี่ปั๊กมันจะมีตรงนี้นี่นี่นี่มีเดือยมีเดือย
นี่ครับ นี่ฮะ มีเดือยนี้ครับ สวมเครื่องมือนี้เข้าไปอันที่ถอดล้อนี่แหละแล้วก็หมุนฮะ
อ๋อ
อ่า มันจะไม่หล่นโครมลงมา มันจะไม่หล่นโครมลงมาเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า
เพราะเพราะมันมีเชือกมันมีเชือกมันมีสลิง
สลิงเหรอ
มันมีสลิงนะครับ
อ๋อ
อ่า ลงมาอย่างนี้แล้วเนี่ย
นี่คืออ๋อนี่นี่
ปึ๊บ เอาล้อออกมา อ่าเราได้ล้อแล้ว เราได้ล้อแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บยางอะไหล่นะครับมันก็เก็บได้หลายแบบนะครับทั้งแบบคล้องไว้นะครับแล้วก็เอาขึ้นไปพาดหรือจะทำแบบนี้
อ่ะ อันไหนง่ายกว่า
แล้วไปวางแล้วก็ดึงนะครับ
สำหรับพี่ปั๊กว่าไหนง่ายกว่า
เดี๋ยวลองแบบนี้ก่อน
ฮึบฮึบ
ลองแบบนี้ก่อนลองแบบนี้ก่อนนะครับไม่มีอะไรยากหรอก
เออ
นะฮะ
งอ
อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ
เบาแรงอยู่นี่
ได้ นี่ครับวิธีเก็บยางอะไหล่ นะฮะพอมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณก็ขัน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 
ไก่มาเลยอ่ะ
ขันในตัวเนี้ย เดือยมานะครับ
ไก่เลยใช่ไหมพี่ปั๊ก
ครับคนที่เข้ามาดู เพื่อเอาไว้ใช้ในสถานการณ์จริงฉุกเฉินนะครับห้ามไปถอดล้อรถเพื่อนนะห้ามไปถอดล้อรถคนอื่นนะไม่ดีนะครับ
ห้ามไปขโมยนะ อันนี้ไว้ใช้ในฉุกเฉินเวลาที่ยางเราแบนยางรั่วเนาะ
ครับ แต่จริงๆแล้วเวลาคนเขาไปถอดล้อของคนอื่นเนี่ยก็ก็ฉุกเฉินของเขาเหมือนกัน
อ้าว
เพราะถ้าไม่ฉุกเฉินเขาคงไม่ทำแบบนั้นหรอก นะฮะขันให้แน่นครับ ปึ๋งแค่นี้พอละอ่านี่คือวิธีถอดและเก็บยางอะไหล่นะครับ ตอนนี้ไป น้องปังนะครับจะใส่ล้อคืนนะฮะ ไปครับ